ตอนที่ 81 เราสองคนไม่แตกต่าง เมื่อฟางจ้านกลับมาชิงเหอก็ถือกรวยเล็กๆสองอันไว้ในมือ เขาหยิบหนังสือการ์ตูนขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไปอย่างตื่นเต้น ว้าว นี่คืออะไร ของขบเคี้ยว ชิงเหอยื่นมันให้เขา ลองดูสิ ด้วยบางสิ่งบางอย่างในมือของเขาฟางจ้านก็กัดหัวใจโคนหวานที่ยังอยู่ในมือของชิงเหออย่างเป็นธรรมชาติ มันหวานจนละลายในปากและอร่อยมาก เขาถอนหายใจอย่างพอใจ มันอร่อยนะ ดวงตาของชิงเหอมืดลง เขาสงสัยว่าเขาควรเพิ่มเชฟที่เชี่ยวชาญด้านของหวานเข้ามาในวังอีกหรือไม่ เด็กคนนี้ชอบหวาน หลังจากวางหนังสือการ์ตูนแล้วฟางจ้านก็หยิบโคนหวานพร้อมกับรอยยิ้มในดวงตากลมโตของเขาแล้วถามว่า คุณไม่อยากกินเหรอ ชิงเหอไม่ชอบกินสิ่งเหล่านี้ เพียงแต่ว่าเจ้าของแผงขายของหาบเร่เอาแต่โฆษณาว่าเขาซื้อ1ชิ้นจะได้ฟรี1ชิ้นแต่ในเวลานี้ในสายตาของฟางจ้านที่อยากรู้อยากเห็น เขาจึงเอาโคนใส่ปากแล้วกัดเข้าไปจริงๆ ฟางจ้านถามเขาอย่างคาดหวังว่า อร่อยไหม ชิงเหอไม่รู้สึกถึงความหวานในปากของเขาแต่เมื่อเด็กยืนอยู่ตรงหน้าเขา รอยยิ้มที่สดใสและใบหน้าสีขาวของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความหวาน ใช่ อร่อยชิงเหอตอบ ฟางจ้านยิ้มอย่างมีความสุขมาก เพราะอาหารประเภทนี้อร่อยกว่าสำหรับสองคนจริงๆ เขาคิดว่าเมื่อพี่ใหญ่ชวนเขากินข้าวด้วยเขาควรปฏิบัติต่อเขาเช่นกัน ระหว่างทางฟางจ้านกินข้าวเดินผ่านร้านต่างๆ เขาจะเข้าไปเลือกเพื่อนขอให้เขาช่วยขนของ จนเมื่อผ่านร้านเครื่องเขียนเขาคิดว่าจะซื้อเครื่องเขียนของตัวเองด้วยจึงเดินเข้าไป หลังจากเห็นสิ่งนี้ผู้จัดการร้านก็เริ่มแนะนำว่ากูทูร้านของเราเป็นสินค้าเครื่องเขียนใหม่ทั้งหมดปากกาหมึกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในขณะนี้หมึกจะไม่ขาดและให้ความรู้สึกเบา ฟางจ้านเห็นปากกาหลากหลายชนิดบนชั้นวางพวกมันเป็นปากกาทุกประเภท เรียงตามลำดับราคาด้วยซ้ำเขาจำเป็นต้องซื้อปากกาด้วยตัวเอง แต่เขาได้เรียนรู้ที่จะตรวจดูบ่อยๆในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งเป็นเวลา1 ปีนิสัยการออม โดยทั่วไปไม่ดูราคาสินค้าใหม่แต่ต้องการซื้อเมื่อได้ราคาที่เหมาะสมเท่านั้น มาดูกันเถอะฟางจ้านชี้ไปที่ปากการาคา1 เหรียญทองตรงมุม เอาปากกามาให้ผม1ด้ามครับ รอยยิ้มของผู้จัดการร้านค่อยๆแข็งตัวขึ้นเขาไม่ได้คาดหวังว่าเด็กคนนี้จะซื้อของราคาถูกเช่นนี้ แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะโกรธดังนั้นเขาจึงทำได้แค่มีทัศนคติที่เย็นชาเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือฟางจ้านกลับมาที่ชั้นวางซึ่งวางผลิตภัณฑ์ใหม่ไว้ก่อนหน้านี้ โดยชี้ไปที่ปากกาหมึกสีดำแล้วพูดว่า เอาอันนี้มาอีกอัน ราคาของผลิตภัณฑ์ใหม่นี้สูงกว่าปากกาที่เขาเลือกถึง 20 เท่า สายตาของผู้จัดการร้านเต็มไปด้วยความดูถูกและไม่เห็นด้วย ปากกาเล่มนี้ราคา 20 เหรียญทอง เดิมทีชิงเหอคิดว่าฟางจ้านควรใช้ปากกาที่ดีกว่านี้โดยดูพนักงานพูดคุยเกี่ยวกับเงิน และแค่อยากจะก้าวไปข้างหน้าและบอกว่าเขาจ่ายเงินแล้วใครจะรู้ว่าฟางจ้านก็ตอบตกลง และไม่รู้สึกเสียใจกับเงินที่ทั้งหมดดูเหมือนคนสองคนเหมือนเมื่อก่อน โอเคเอาอันหนึ่ง คนขายและชิงเหอเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ฟางจ้านรีบหยิบบัตรออมทรัพย์ของเขาออกมาแล้วรูดมันเขาใช้เงินที่เขาเก็บสะสมไว้ก่อนหน้านี้ในเมืองทองเป็นอาหารและเสื้อผ้าและเขาก็ค่อนข้างประหยัดมาโดยตลอด20เหรียญทองอาจเป็นจริงสำหรับคนรวยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สำหรับฟางจ้านมันเป็นเงินจำนวนมหาศาลจริงๆหลังจากได้รับถุงที่บรรจุแล้วฟางจ้านก็มอบถุงพร้อมปากกาอันมีค่าให้กับชิงเหอนี่ ชิงเหอมองไปที่กระเป๋าที่ถูกผลักไปข้างหน้าเขาฝ่าบาททรงตระหนักว่ารู้สึกหนักใจเล็กน้อยในครั้งแรกเขากระซิบว่า นี่คือ ผมซื้อมันให้คุณฟางจ้านเต็มไปด้วยความคาดหวังดังนั้นคุณสามารถใช้มันเมื่อคุณเขียนอะไรบางอย่างในภายหลัง เมื่อคุณเข้าไปในร้านผมคิดว่าคุณจะมองหาปากกาเหล่านี้อยู่เสมอ นั่นก็เพื่อช่วยให้คุณเลือกได้ ชิงเหอมองไปที่กระเป๋าที่อยู่ถัดจากฟางจ้านแล้วพูดว่าทำไมให้ด้ามนี้มาแล้วไม่ให้อีกด้ามมาด้วย ฟางจ้านหยิบอันราคาถูกแล้วพูดว่าเพราะผมต้องการเก็บไว้เองผมแค่เขียนการบ้านปกติส่วนคุณต้องทำงานใหญ่ๆในที่ทำงาน คุณต้องใช้ดีกว่าผมผมรู้ว่าปากกาที่คุณใช้จะต้องดีกว่านี้แน่นอนครับ ชิงเหอเงียบไป ปากกาตามปกติของเขาไม่คุ้มกับ 1,000 เหรียญทองแต่พวกมันก็ทำโดยช่างทำปากกาพิเศษขององค์ราชาเช่นกันและความล้ำค่าของพวกมันก็เทียบไม่ได้กับ20เหรียญทอง แต่เมื่อเขามองไปที่ฟางจ้านที่ประหยัดชอบที่จะใช้ปากการาคาถูกแต่ซื้อปากการาคาแพงทั้งหมดเพื่อตัวเขา หัวใจของชิงเหอไม่รู้ว่าทำไมแต่มีอารมณ์แปลกๆปรากฏขึ้นร้อนแรงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านอะไร ฟางจ้านกล่าวว่าในขณะที่เขาตอบสนองเขาก็หดมือและพูดเบาๆว่านี่จะถูกเกินไปหรือเปล่าคุณไม่คุ้นเคยกับมันใช่ไหม ชิงเหอหยิบสิ่งที่อยู่ในมือแล้วเปิดริมฝีปากฉันชินแล้ว เขาพูดกับฟางจ้าน หลังจากเข้าไปในร้านอีกครั้งไม่นานชิงเหอก็ออกมาพร้อมกับกระเป๋าถือและยื่นปากกาสีขาวให้กับฟางจ้าน ฟางจ้านมองไปที่ชิงเหอโดยไม่คาดคิดและพูดโดยไม่รู้ตัวว่าคุณซื้ออีกแล้วคุณจะใช้ปากการาคาถูกนั้นยังไง ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันใช้ไม่ได้ล่ะชิงเหอพูดอย่างเงียบๆพวกเขาเขียนกันได้หมดเลย หากเผยแพร่ให้สาธารณชนทราบว่าเจ้าชายใช้ปากการาคาถูกขนาดนี้อาจถูกหัวเราะเยาะจนตายได้ ฟางจ้านเม้มริมฝีปากของเขามองดูชิงเหอด้วยความไม่เห็นด้วยและพูดเบาๆแต่คุณแตกต่างจากผมมันไม่สำคัญว่าผมจะใช้มันอย่างไร เสียงรอบตัวเขาดังแต่ชิงเหอก็มองลงมาที่เขาโดยไม่คาดคิดแต่ดวงตาของเขาสงบและชัดเจน เขาพูดอย่างจริงจังไม่มีความแตกต่างระหว่างเราสอง ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าชายผู้สูงศักดิ์ก้มเล็กน้อยแล้วพูดกับเขาว่าในใจของฉันคุณก็เหมือนกับฉัน ดวงตาของฟางจ้านเบิกกว้างเล็กน้อยถนนโดยรอบมีชีวิตชีวามากแต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในสถานที่ที่พลุกพล่านและมีเสียงดังราวกับว่าเขาได้ยินเสียงหัวใจเต้น อย่าดูหมิ่นตัวเองเสียงของชิงเหอต่ำและอ่อนโยนคุณมีความสำคัญมาก ฟางจ้านลืมไปเล็กน้อยว่าเขาซื้ออะไรในวันนั้น คืนหลังจากกลับถึงหอพักเขาเอาแต่คิดถึงประโยคนี้เขาอยู่ในอาการงุนงงอยู่หน้าเตียงโดยถือถุงปากกา แต่เขาสับสนเล็กน้อยเขาค่อยๆดูเหมือนว่าเขาจะพบอะไรบางอย่าง หลังจากที่เขาเข้ามาในโลกนี้เขาได้รับผลกระทบอย่างมากจากความคิดเห็นและกฎเกณฑ์บางอย่างที่นี่ผู้อยู่ลำพังเขาไม่พึ่งพิงค่อยๆฝึกได้แต่พึ่งตนเองหาทางปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมปรับตัวให้เข้ากับโลกและค่อยๆทราบความคับข้องใจที่นี่และทราบด้วยว่าคนผูกมัดด้วยผลประโยชน์และเขาเห็นว่าเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่วันนี้คนที่อยู่บนยอดพีระมิดในโลกนี้โน้มตัวลงและพูดกับเขาว่าคุณก็มีความสำคัญมากเช่นกัน ราวกับว่ามีการกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งฟางจ้านรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขาต้องพึ่งพาแม้ว่าเขาจะไม่เคยคิดจะทำอะไรเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวตนของเจ้าชายแต่นับจากนี้เขาได้พึ่งพาจิตวิญญาณของเขาอีกครั้ง แต่ดวงตาของฟางจ้านเปล่งประกายด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ พี่ใหญ่บอกว่าเขามีความสำคัญไม่แพ้กันและในใจของเขาพี่ใหญ่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันแต่เขาไม่อยากให้พี่ใหญ่ใช้ปากกาทองคำหนึ่งอันตลอดเวลา เขาจะเรียนหนักและทำงานได้ดีในอนาคต วันที่2ฟางจ้านผู้ทะเยอทะยานมาถึงชั้นเรียน SA แล้วพบว่าคะแนนความรู้ในชั้นเรียนที่นี่ยากมาก ศาสตราจารย์ที่ยืนอยู่ด้านบนกำลังพูดถึงวิธีควบคุมความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้นเขาหยิบไม้ชิ้นหนึ่งมาวางบนโต๊ะ พวกเจ้าแต่ละคนพยายามใช้ไม้เพื่อใช้ความสามารถของตนแต่อย่าให้ไม้เสียหายนะ ศาสตราจารย์คานนำไม้ไปให้หนานเฟิง ลองดูสิ หนานเฟิงยื่นมือออกไปและเถาวัลย์ก็งอกออกมาจากป่าซึ่งมีความสวยงามมาก อาจารย์คานส่ายหัวคุณยังทำให้ไม้เสียหาย หนานเฟิงเกาหัวศาสตราจารย์แล้วผมควรทำอย่างไรดี ในตอนนั้นฉันเป็นคนสอนฝ่าบาทเองศาสตราจารย์คานกล่าวอย่างภาคภูมิใจในเวลานั้นแม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะทรงพลังพอๆกับฝ่าบาท ก็ยังฝึกฝนด้วยไม้ได้และเขาจะไม่ทำลายไม้เลยครึ่งนาทีมันเป็นวิธีฝึกฝนสุดขีดนี้ที่ทำให้พระองค์มีอานุภาพมากจนสามารถเป็นองค์ชายผู้ยิ่งใหญ่ของเราในปัจจุบันได้ช่องว่างระหว่างท่านกับองค์ชายอยู่ที่นี่ไม่มีความคิดไม่มีจิตสำนึกไม่มีแรงจูงใจในตนเอง นักเรียนทุกคนฟังคำแนะนำ ชิงเหอเป็นเทพเจ้านิรันดร์ความแข็งแกร่งและความสามารถของเขาแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัยและเขาอยู่ในคำพูดของพ่อแม่ทุกคนตั้งแต่เขายังเป็นเด็กและเมื่อมีคนยกย่องเจ้าชายก็ไม่มีเด็กคนใดสามารถปฏิเสธได้ อาจารย์คานวิพากษ์วิจารณ์ฟางจ้านอย่างหนักแน่นยังมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจพลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา จนถึงตอนนี้และไม่ละอายใจที่ต้องอยู่ในความสับสนวุ่นวายตลอดทั้งวัน ฟางจ้าน ริมฝีปากที่ขมขื่นเม้มแน่นและไม่กล้าพูด อาจารย์คานออกจากการบ้านพวกคุณกลับไปฝึกโดยใช้ท่อนไม้แล้วจดความคิดของคุณไว้พรุ่งนี้ฉันจะยอมรับมัน ทุกคนได้รับบล็อกไม้หลังเลิกเรียน ฟางจ้านรู้สึกหดหู่มากกับการเขียนความรู้สึกของเขาเขาไม่มีพลังในการฝึกฝนจึงเขียนความรู้สึกไม่ได้แต่ถ้าเขาไม่ส่งการบ้านศาสตราจารย์คานจะลงโทษเขาแน่นอนในวันพรุ่งนี้เขาคิดวิธีที่ดี หลังจากกดปุ่มโทรในช่องข้อมูลเขาก็โทรหาชิงเหอ ไม่นานก็มีเสียงที่ทุ้มลึกและดึงดูดใจจากฝ่าบาทเฮ้ ใช่แล้วผมเองฟางจ้านพูด ฟางจ้านอธิบายสิ่งที่ศาสตราจารย์พูดอย่างรวดเร็วแล้วพูดเบาๆคุณบอกได้ไหมว่าทำไมคุณถึงใช้ไม้ในตอนนั้นมีข้อมูลเชิงลึกบ้างไหมนี่คือการบ้านศาสตราจารย์คานขอให้เราวิเคราะห์พลังจิตของคุณหลังจากกลับมาเพื่อจากไปให้กับเขา อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เงียบไปครู่หนึ่ง ฟางจ้านลังเลสวัสดี ใช่ชิงเหอหยุดชั่วคราวแล้วพูดว่าฉันไม่มีความรู้สึกใดๆฟางจ้านฮะ ฉันไม่ได้คิดมากฝ่าบาทตรัสเบาๆว่า ตอนนั้นมันน่าเบื่อเกินไปที่จะเข้าเรียนในชั้นเรียนของเขาดังนั้นเขาจึงใช้เวลาเล่นไปรอบๆเท่านั้นเอง จบตอนที่ 81